สบายดีพี่น้อง <coughs> มื้อนี้สิพามาเบิ่งหนูออกลูกเนาะพี่น้อง นี่ หนูตัวงามๆเลยกำลัง ออกลูกได้สี่ห้าวันเนาะ ออกห้าตัวนี่ อ่าเลี้ยงมา สามสี่เดือนเนาะ ผมก็ผสม งวดแรกงวดแรกงวดทำอิฐ การทดลองเลี้ยงเนาะ อ่าโอ้เป็นตาเป็นตาแห้งพี่น้องเอ้ยเป็นตาแพงหลาย เราลองดูดูอะไรได้พุ่นโอ้แม่เพิ่นก็อยากหายนี่ได้นี่ อืม พามาเบิ่งอีกเนาะ นี่ ตัวนี้นี่กำลังถือผ้าเนาะพี่เนาะ <coughs> เอาเขา เลี้ยงกันสาม สามตัวเนาะ สุดหนึ่งแม่สองผู้หนึ่ง อันนี้กำลังถือผ้ากันเนาะ อย่างนี้ได้นี่ เออ คงกายอาหารเอาไว้กิน นี่ตัวผู้หนึ่ง อยู่ไหนเนาะ <coughs> แยกแยกออกจาก ตัวออกลูกหนึ่งนี่เนาะเมื่อกี้อายุน้ำกัน แต่ว่าวันนี้ หลังจากที่เพิ่นออกแล้วมันก็กวนกันเนาะ เฮ็ดให้แม่เพิ่นบ่เลี้ยงลูกนำอีกเนาะเฮาก็ตกใจก็เลยแยกออกคือก็เพิ่นก็เลยมาเลี้ยง อืม โอ้ งามแฮงพี่น้องงามแฮง คักหลายคักหลาย